นะครับผู้ที่จะได้มอบก็ท่านนายกนะน่าจะเป็นท่านนายก
แต้มขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาครับ ก็ ที่เราแหบให้ที่
หรือน้องอัสมาหมายเลขหนึ่ง นะครับก็คือน้องอัสมาวังศรี โรงเรียนบ้านคลองมอนผู้ส่งเข้าประกวด มีคะแนนครับ เป็นหนูน้อยตัวน้อยนะครับ เด็กหญิงพร ริสาคุ้มวงหรือน้องอัสมี ร้านพรเจริญยงเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ มาในชุดสีแดงสวยงามยิ่ง โดยเฉพาะใน ชุดของการคุมฮิญาบนะครับจะมีเครื่องประดับ นะครับที่เป็นอัตลักษณ์เป็นเอกลักษณ์ของมุสลิมเช่นเดียวกัน ส่วนใหญ่แล้วทางอินโดนีเซียนั้นต้ม ไม่ทราบว่าปีนี้คณะกรรมการจะหนักใจหรือไม่อย่างไร แซ่จึง หรือน้องรี ก็บอกสั้นๆครับว่ามะส่งเข้าประกวดครับมาในชุดสี น่าจะเป็นสีเขียว แล้วก็บริเวณโดยรอบเอวนั้น มีเขาเรียกว่ามีเครื่องประดับที่สวยงามเช่นเดียวกัน ดาครับ แม้แต่กระทั่งรอยยิ้มที่มองคณะกรรมการและท่านผู้ชมก็สำคัญเช่นเดียวกัน เดินด้วยความมั่นใจ มาต่อกัน ประกวดมาในชุดสีชมพูสวยงามยิ่ง บนศีรษะบนฮิญาบนั้นจะมีดอกไม้สีชมพูเป็นเครื่องประดับ มาถึงหมายเลขสิบ เด็กหญิง ผ้าคลุมฮิญาบของมุสลิมะเนี่ยถือว่ามีหลายลายหลายเครื่องประดับสวยงามยิ่งเช่นเดียวกันนะครับ รอยยิ้มน่ารักมากนะครับ คุณประภาม่วงปรางเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ จะสังเกตบนศีรษะฮะจะมีสระบันหรือเขาเรียกว่าด้แดงด้แดง แล้วก็มีกัน นะครับกันนั้นทางอาหรับนั้นนิยมใช้มาก สวยงามยิ่งเช่นเดียวกันเป็นที่หล่อเหลา ถึงจะแต่งหน้าทารุแต่ฉันเป็นผู้ชายนะยะ อ่าน่ารักมากเดี๋ยวยืนแถวหน้าเลยลูก นี่ก็เชิงมาในแนวแบบมาเลเซียนะครับแถวมาเลเซียนั้นในชุดโต๊ะในชุดครึ่งท่อน จะเดินเลยดิน คุณออนอุมามัสโอดีเป็นผู้ส่งเข้าประกวดครับ หรือน้องสาธิตครับอบต.นรงค์โตมิสมาชิกอบต.บางขุนไทรผู้ส่งเข้าประกวดครับ ก็ยังไม่เห็นดูดำนะดูนี่เขาจะมีอยู่สองสีหลักๆสีแดงสีดำ กันนะครับประกวดครับ น่าจะเป็นมะหรือเปล่าข้างหน้าเนี่ย ไม่ใช่มะนะคุณพี่ ที่เจ็ดน้องนัสยามี หมายเลขที่แปดน้องอัสมา หมายเลขที่เก้านุชไอนี หมายเลขที่สิบน้องปุ๊กปุ๊ก หมายเลขที่สิบเอ็ดน้องซากินะ หมายเลขที่สิบสองน้องไรรา หมายเลขที่สิบสามน้องสุนนะ หมายเลขที่สิบสี่เด็กหญิงอัญญรัตน์นาคสุขหรือน้องไอดา มาเลยครับ และสำหรับฝ่ายชายนะครับน้องซุปเปอรี่หมายเลขที่หนึ่งหมายเลขที่สามน้องวีหมายเลขที่สี่น้องซากีริน และหมายเลขที่ห้าน้องซารีฟหมายเลขที่หกก็คือซีนาย อ่ายืนก่อนนะครับ อ่ายืนก่อนสักครู่หนึ่ง พร้อมด้วยสายสะพายครับเป็นทุนการศึกษา สามพัน บาท อ่ะสุดหล่อเราได้นะสรุปแล้ว ให้กับน้องอภิสิทธิ์ม่วงปรางครับ กล่าวเด่นเชิญครับ
เช่นนี้ทุกครั้งไป หากมีสิ่งหนึ่งประการใด ขาดตกบกพร่อง และ ที่ขาดไม่ได้ คือทุกกำลังกายกำลังใจ ของพี่น้องชาวตำบลท่าแร้งออก ที่ไว้วางใจในทีมงานของผู้บริหาร ตำบลท่าแร้งออกขอให้พี่น้อง ที่เดินทางมาเที่ยวชมในงานครั้งนี้ ได้เดิน